ครับก็สวัสดีทักทายกันจากไร่เรียนรู้นะครับ ไร่เรียนรู้วันนี้มา มาอยู่ที่ภาคอีสานครับผมเป็นอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ นะครับบรรยากาศก็เป็นดินเป็นดินปนทรายผมขุดหลุมตั้งไว้เมื่อวานแล้วแหละ วันนี้จะมาปลูกไม้ใต้นะครับมีเอาไม้ใต้มาสี่ตัวจะมาลองปลูกดูว่า เออมันจะเข้ากับสภาพอากาศได้ไหมอะไรยังไงนะครับมีมีมีเงาะโรงเรียนนะครับ เงาะโรงเรียนแล้วก็ ส้มโอทับทิมสยาม ส้มโอทับทิมสยามนะครับแล้วก็มี ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนหมอนทองไม่ใช่กิ่งกระโดงนะครับแต่กิ่งกระโดงก็มี แล้วก็มีสตอเป็นสตอข้าวสตอติดตานะครับ เดี๋ยวจะมาลองปลูก ดูกันทางภาคอีสานเพราะหลายๆท่าน ลูกค้าทางอีสานเขาก็ถามว่า ถ้ามาปลูกทางอีสานเนี่ยจะปลูกได้ไหมปลูกมันจะรอดไหมมันจะเติบโตดีไหม นี่ดูบรรยากาศนะครับผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัดหญ้าเมื่อวานน่ะขุดหลุมไปแล้วทีนี้ผมปลูกกล้วย ปลูกกล้วยเป็นแถวไว้เป็นแถวไว้ก็แล้วก็ทีนี้ไอ้พวกนี้ผมจะมาปลูกระหว่างแถวกล้วยอีกทีหนึ่งเป็นสตอ เงาะทุเรียนแล้วก็ทับทิมสยามอันนี้เอามาอย่างละต้นทีแรกตั้งใจจะทำเป็นคลิปยาวเลยนะครับจะเป็นคลิปยาวแต่ว่า เดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปคลิปดีกว่าว่าเดี๋ยวตรงนี้ผมจะปลูกสตอก่อน ปลูกสตอก่อนแล้วค่อยไปทำอีกคลิปหนึ่งคือปลูกทุเรียนอีกคลิปหนึ่งคือปลูกทับทิมสยาม อีกคลิปหนึ่งก็ปลูกเงาะโรงเรียน มันจะได้เผื่อลูกค้าจะขอดูว่าวิธีปลูกยังไงอะไรยังไงตรงไหนเนี่ยผมจะได้ เอาเอาลิงก์เนี่ยไปวางให้ลูกค้าดูเพราะว่าหลายๆท่านก็ก็ ก็ก็อยากรู้ว่าเออวิธีปลูกอยากซื้อพันธุ์ไม้ไปปลูกแต่ว่า วิธีปลูกแต่ละอย่างถ้ามันรวมกันสี่ตัวมันจะยาวเกินบางท่านที่สนใจจะปลูกทับทิมสยาม ก็ ก็อาจไม่ต้องดูคลิปเงาะก็ได้ <laughs> หรือจะดูหมดก็ได้นะครับ อ่าเป็นอำเภอเมืองนะครับจังหวัดชัยภูมิอากาศก็ประมาณนี้แห้งแล้งฝั่งนู้นก็เป็นไร่อ้อย ไร่มันเขาเพิ่งตัดอ่าตัดอ้อยขุดมันไป ดินก็เป็นดินปนทรายผมขุดหลุมไว้แล้วเมื่อวาน ประมาณนี้ครับหลุมก็ประมาณสามสิบคูณสามสิบหรือห้าสิบก็ได้ อ่ารองรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือในกรณีผมเนี่ยผมยังไม่ได้หาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเพราะว่ามันยังไม่ได้ยังไม่ได้หาก็เลยใช้แกลบดำเอาแกลบดำมาถังหนึ่ง จะใช้หนึ่งถังต่อหนึ่งหลุมเลยแล้วก็มีปุ๋ยสิบห้าเอาไว้คลุก ฮะแล้วก็อุปกรณ์ก็มีเนี่ยไม้ต้องมีไม้นะครับไม้ปักปลูกเสร็จต้องมีไม้ปักแล้วก็มัดไว้กันลมโยก อันนี้คือขาดไม่ได้เลยเป็นสิ่งสำคัญ อ่าแล้วก็รดน้ำตามเพราะว่าเนี่ยผมยังไม่ได้วางระบบน้ำ เอาเป็นน้ำฝนล้วนๆก่อน ฝนก็เริ่มตกมั่งแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่เยอะนี่เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดบ่ายแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดอ่าเดือนสี่ เดือนสี่เดือนเมษาเมษาเลยแล้วก็ปีหกสี่เผื่อว่าคลิปมันจะอยู่นานนะครับเดี๋ยวท่านใดสนใจก็ก็เข้าไปชมกันได้ แล้วเดี๋ยวผมจะ คุยกันไปปลูกกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวหลุมนี้จะปลูกเป็นสตอก่อน เดี๋ยวผมวางกล้องก่อนนะครับ ท่านใดสนใจก็ก็ก็ชมกันแล้วก็มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวจะใกล้ก๊อปลิงก์เนี่ยไปวางเวลาลูกค้า ถามเข้ามาในไลน์ในอะไรว่าเออวิธีปลูกยังไงปลูกยังไงผม ทำให้ดูเป็นคลิปเลยนะครับ อธิบายไปพลางๆ หลุมเนี่ยผมขุดตั้งไว้เมื่อวานแล้วก็เอาดินปากหลุมเนี่ยลงไป ขุดขึ้นมาก่อนแล้วก็แยกดินปากหลุมกับดินก้นหลุมเพราะดินปากหลุมมันจะมีหน้าดินมันจะมีไอ้นั่นมากกว่าอินทรีย์วัตถุมี แล้วก็แกลบดำ นะครับแกลบดำ ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแทนได้นะครับไม่ต้องเยอะถ้าปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยไม่ต้องเยอะเป็นถังมันอย่างนี้อันนี้ผมแกลบดำเนี่ยผมใส่ไปถังนึงเลยเพราะว่า จะช่วยให้ดินมันร่วนซุยขึ้น แล้วก็ผสมกับดินปากหลุมที่เรา ใส่ไว้เมื่อกี้นะครับดินดินปากหลุมดินหน้าดิน แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน คลุกเคล้า เออเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเดือนสองเดือนก็จะมาอัปเดต อีกทีหนึ่งว่าสตอที่ปลูกไว้วันนี้มันเป็นยังไงบ้างมันโตไหม พอดีผมย้ายมาทำเป็นหน้าร้านขายต้นไม้อยู่ที่อำเภอเมืองชัยภูมินะครับท่านใดอยู่ใกล้ๆก็ สอบถามมันเข้ามาได้ อันนี้เป็นสตอ สตอติดตา ไซส์กำลังปลูกเลยครับไซส์นี้คือถ้ามันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวรากมันจะขดมากเกิน ไซส์นี้กำลังปลูก แล้วมาดูไปพร้อมกันเผื่อมีลูกค้าเข้ามาถามหน้าร้านว่าเออมันปลูกทางอีสานได้ไหมอ่ะไม้ใต้เดี๋ยวผมก็จะพามาดูตรงเนี้ย เพราะว่านี่หน้าร้านก็อยู่ ริมถนนเนี่ยได้ยินเสียงรถอยู่ นี่ครับถอดถุงออกมาอย่างนี้รากเต็ม แล้วก็ วางลง ให้ดีก็คือควรเอาไม้เอาไม้เสียบไว้ก่อน อย่างนี้ก่อนเลยเพราะว่า ถ้าเรา กลบแล้วมาเสียบไม้บางทีมันก็จะมองไม่เห็นว่าต้นตุ้มมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวรากก็จะขาด เสียบไม้บักปักไว้ แล้วก็กลบเลยครับเออเดี๋ยวผมลืม ปุ๋ยสิบห้าสัก อ่า กำมือหนึ่งก่อน แล้วก็คลุกกับดินตรงเนี้ยแล้วก็กลบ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 ลงไปอย่างนี้ครับ กลบเลย กลบกับดินที่เราคลุกขึ้นมากับแกลบดำเมื่อกี้นี่แหละกลบไปเลย พยายามอัดให้แน่นๆพอประมาณไม่ต้องแน่นจนถึงกับว่าขึ้นไปเหยียบอ่า เอาด้ามจอบกระทุ้งนะครับแต่ว่าให้แน่นๆประมาณนี้ เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็จะตัดคลิปไปลงไปไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วแยกเป็นคลิปคลิปไปอีกคลิปถัดไปก็จะเป็น ปลูกอ่าเป็นทับทิมสยาม แต่คลิปนี้เป็นสตอประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วก็ แล้วก็อีกกำมือหนึ่งเมื่อกี้กำมือหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็อีกกำมือหนึ่งโรยรอบๆไม่ต้องให้ถึงโคนต้นมากแล้วก็กลบอีกทีหนึ่ง กันกันปุ๋ยกันปุ๋ยเขาระเหย ระเหือด ปักไม้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราปักทีหลังเนี่ย ถ้าเราปักทีหลังเนี่ยอาจจะโดนนั่นได้แล้วก็ เชือก ปักไม้เสร็จก็เชือก มัด กันมันจะวิ่งหนีนะครับ กันลมโยกนะครับกันลมโยก เอาเชือกมัดคอไว้ ดูดูจุดที่เหมาะสม ไม่ต้องมัดให้แน่นจน จนต้นเขากิ่วนะครับมัดแค่ ให้มันอยู่ว่าเออ แน่นๆลมพัดจะได้ไม่โยกถ้าลมพัดโยกเนี่ยต้นไม้มันจะออกรากช้ามันจะโตช้า เนี่ยถ้าลมพัดไม่โยกอย่างเงี้ยลมพัดไม่โยกโยกใบมันก็อันนั้นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าลมพัดไม่โยกเนี่ยมันจะโตเร็ว แล้วอีก สำหรับต้นสตออีกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ปลูกเสร็จก็คือตาม ธรรมดาของการปลูกต้นไม้นะครับปลูกเสร็จก็คือรดน้ำ รดน้ำตาม หลังจากนี้ผมก็รอหน้ารอรอฝนธรรมชาติอย่างเดียวครับเพราะว่าไม่ได้มีระบบน้ำปลูกเป็นระบบไร่ แต่ว่าผมปลูกกล้วยไว้ปลูกกล้วยไว้เป็น สองข้างอ่ะผมจะปลูกกล้วยแล้วนี่ปลูกระหว่างกลางร่องกล้วยอีกทีหนึ่ง ปลูกเสร็จก็รดน้ำตามประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งต้นสตอนี่เป็นสตอเตี้ย อายุประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีหลังจากนี้ถ้าไม่ตายนะครับแต่ผมว่าไม่ตายหรอก เขาก็จะติดฝักต้นประมาณสักสองเมตร สองเมตรครึ่ง สามเมตรไม่เกินนั้นเพราะว่าแต่ถ้ามันงามมันก็สองปีครึ่งมันก็เป็น ถ้ามันไม่ค่อยงามก็ลากไปถึงสามปี แต่ถ้าดูแลดีๆสองปีครึ่งก็ติดฝัก แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปให้ดูกันว่า เอ่อสตอที่ปลูกทางอีสานเนี่ย มันปลูกได้ไหมมันเป็นฝักไหมมัน มันมันมันเหมือนทางใต้ไหมเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งหลายๆที่ก็ปลูกกันได้ผมก็เชื่อว่าปลูกได้นะครับแต่ว่า ลูกค้าหลายๆท่านหรือ หลายๆท่านเขาก็อยากรู้ว่ามันปลูกได้ไหม มันจะเหมือนทางใต้ไหมเขาก็ยังลังเลสงสัยผมก็เลยว่า พอดีมาทำหน้าร้านอยู่ทางนี้แล้วก็เลยเอามาปลูกหลังหลังเนี่ยหลังร้านเนี่ยให้ดูเลยว่า มันปลูกได้ไหมเวลาลูกค้ามาหน้าร้านบอกมันปลูกได้ไหมสตอผมก็จะพาเดินมาดูว่า มันปลูกได้ไหมนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผม ตัดไปแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นทับทิมสยาม แล้วทุเรียนแล้วก็เงาะโรงเรียน เพราะถ้าทำเป็นคลิปเดียวยาวเกินบางท่านก็สนใจเป็นเรื่องๆไปก็จะเยินเยอะเกินเอาคลิปหนึ่งประมาณสัก ห้านาทีสิบนาทีสามนาทีก็ว่ากันไปนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ